การเกิดเงา สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์แสนสนุกกันอีกครั้งนะคะ จากคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไป น้องๆยังพอจำกันได้หรือเปล่าคะ ถ้าน้องๆจำไม่ได้ น้องๆสามารถกดปุ่มกิจกรรมเพื่อกลับไปทบทวนได้เลยค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เจมไปหาดร.ปราดที่บ้าน เอ๊ น้องๆ คงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเจมไปหาด็อกเตอร์ทำไม เราไปถามเจมกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยหรอกครับว่าผมมาหาด็อกเตอร์ทำไม ผมก็แค่คิดถึงด็อกเตอร์แค่นั้นเองอะครับ อะอะเฮ้ย ไฟดับมืดจังเลย เจมมองอะไรไม่เห็นเลยครับ ด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์ เอ๊ะ นั่นนั่นเงาอะไรลอดเข้ามาในห้องนะ
ด็อกเตอร์เองแหละเจมส์ไม่ต้องตกใจไป
โอ้ นึกว่าใครที่แท้ก็ด็อกเตอร์นี่เอง เอ๊ะด็อกเตอร์ครับ ผมมีเรื่องสงสัยอีกแล้วแหละครับ
เอ้า สงสัยอะไรล่ะ ไหนบอกมาสิ
เมื่อกี้ผมเห็นเงาของด็อกเตอร์ ผมเลยสงสัยว่าเงาคืออะไรเหรอครับ
เงาก็คือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดจากวัตถุที่เป็นตัวกลาง มาขวางกั้นทางเดินของแสงทำให้แสงส่องไปไม่ถึง
ถ้าผมเปิดไฟฉายแล้วทำมือเป็นรูปกระต่ายแบบนี้ ก็จะเกิดเงารูปกระต่ายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วล่ะ เราแบ่งเงาออกเป็นสองชนิดนะจ๊ะ ชนิดแรกเราเรียกว่าเงามืด เงามืดคือบริเวณมืดสนิทบนฉาก เกิดจากมีตัวกลางทึบแสงขวางทางเดินของแสงไว้ ชนิดที่สองเรียกว่าเงามัว เงามัวคือบริเวณมืดไม่สนิทบนฉาก เกิดจากตัวกลางโปร่งแสงหรือตัวกลางโปร่งใส ขวางทางเดินของแสงเอาไว้
อ๋อ เงาเกิดขึ้นบนฉากนั่นเอง แต่ตัวกลางทึบแสงโปร่งแสงโปร่งใสมันคืออะไรหรอฮะ
ตัวกลางหรือที่เราเรียกว่าตัวกลางแสงก็คือวัตถุที่ขวางทางเดินของแสงเอาไว้ แบ่งได้เป็นสามชนิด ชนิดที่หนึ่งตัวกลางทึบแสง คือตัวกลางหรือวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้เลย เช่น ผนังห้อง แผ่นไม้ เป็นต้น ชนิดที่สอง ตัวกลางโปร่งแสง คือตัวกลางหรือวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านไปได้บางส่วน เช่น กระดาษไข กระจกฝ้า เป็นต้น และชนิดที่สาม ตัวกลางโปร่งใส คือตัวกลางหรือวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านไปได้หมด เช่น แก้วใส กระจกใส เป็นต้น
เพื่อน
เจมส์พอจะรู้จักเงาและวัตถุตัวกลางแล้ว เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวดรจะให้เจมส์ลองทำการทดลองดูนะ
การทดลองเหรอครับ ว้าว น่าสนุกแล้วล่ะสิ
เอาล่ะเอาล่ะ เริ่มจากเตรียมอุปกรณ์เราจะใช้ดินน้ำมัน กระดาษลอกลาย แผ่นพลาสติกใส ไฟฉายและฉากที่ทำจากกระดาษแข็ง เริ่มแรกเราต้องปิดไฟในห้องก่อนนะ เพื่อให้เห็นเงาชัดเจน แต่ไม่ต้องปิดทุกดวงหรอกนะ ต่อมาปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนกลมแล้ววางไว้ เอาฉากกระดาษแข็งมาวางด้านหลังของก้อนดินน้ำมัน จากนั้นนำไฟฉายวางไว้ด้านหน้าดินน้ำมันอีกที เปิดไฟฉาย และสังเกตที่ฉาก เห็นอะไรบันทึกลงในตารางผลการทดลองเลยจ้าจ้าต่อมาหยิบดินน้ำมันออกเปลี่ยนเป็นกระดาษลอกลาย เปิดไฟฉายสังเกตผลที่ฉาก และบันทึกลงตารางผลการทดลอง หยิบกระดาษลอกลายออกเปลี่ยนเป็นแผ่นพลาสติกใส เปิดไฟฉายสังเกตผลที่ฉาก แล้วบันทึกผลการทดลอง
เพื่อนๆ ได้ผลการทดลองเหมือนเจมกันหรือเปล่าคะ แล้วทุกคนรู้ไหมเอ่ย ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เรามาสรุปผลการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ แสงเดินทางเป็นเส้นตรง ถ้ามีวัตถุทึบแสง ในที่นี้คือดินน้ำมัน มาขวางทางเดินแสงไว้ จะทำให้เกิดเงามืดและเงามัวขึ้นรอบๆบนฉาก แต่ถ้าวัตถุที่มาขวางเป็นวัตถุโปร่งแสง ในที่นี้คือกระดาษลอกลาย และวัตถุโปร่งใสในที่นี้คือพลาสติกใส เงาที่เกิดขึ้นบนฉากจะเป็นเงามัวเท่านั้น เพื่อนๆ คงรู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสิ่งที่เจมเห็นคืออะไร ปิ๊งปอง
ผมเข้าใจแล้วครับ ที่ผมเห็นก็คือเงานั่นเอง
เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาสรุปเนื้อหากันนะคะ เรามาสรุปไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แสงเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดเป็นเส้นตรง เมื่อแสงผ่านตัวกลางทึบแสงที่ไม่ยอมให้แสงผ่าน แสงจะย้อนกลับทิศทางเดิม ทำให้เกิดเงามืด เมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางโปร่งแสงที่ยอมให้แสงผ่านไปได้บางส่วน แสงจะย้อนกลับทิศทางเดิมบางส่วน ทำให้เกิดเงามัว เมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางโปร่งใส ที่ยอมให้แสงผ่านไปได้เป็นส่วนมาก แสงจะย้อนกลับทิศทางเดิมน้อยมาก ทำให้เกิดเงามัว ก่อนจากกันวันนี้ เรามาทำแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวกันดีกว่าค่ะ หมดเวลาคาบเรียนวิทยาศาสตร์วันนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไป แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ